สียงไอแบบมีเสมหะของลูกไม่ใช่แค่เสียงรบกวน แต่สะเทือนไปถึงใจแม่ ลูกก็ไอไม่หายสักที เรากำลังทำอะไรพลาดไปหรือเปล่า สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลน้องแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะ ถ้าลูกไอบ่อยๆ ไอแรงๆ ยิ่งจะทำให้เยื่อบุทางเดินหายใจลูกอักเสบมากขึ้น กลายเป็นวงจรกระตุ้นให้ไอมากขึ้น เสมหะมากขึ้น ไอซ้ำอีก ส่งผลให้เกิดไอเรื้อรังแม้ไม่มีการติดเชื้อแล้ว อีกทั้งการไอในช่วงเวลากลางคืน ก็ทำให้ลูกน้อยของเราตื่นบ่อย นอนหลับไม่สนิท ส่งผลต่อการเจริญเติบโต พัฒนาการอารมณ์ และก็การเรียนรู้ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการไอในเด็ก ส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากการติดเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เช่น ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ RSV โควิด-19 ปอดอักเสบ และในบางครั้งก็เกิดจากการระคายเคืองเนื่องจากการแพ้ค่ะ ในคลิปนี้พี่กัลมีสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำในการเลือกซื้อยาแก้ไอให้กับลูกค่ะ สิ่งที่ไม่ควรทำคือใช้ยาแก้ไอที่ไม่ได้ออกฤทธิ์ตรงจุด อาจจะมีโอกาสกระตุ้นให้ลูกไอมากขึ้น เพื่อที่จะขับเสมหะออกมาค่ะ ใช้ยาแก้ไอที่มีน้ำตาล มีแอลกอฮอล์เพราะว่าไม่ปลอดภัยและไม่เหมาะสำหรับเด็กค่ะ สิ่งที่ควรทำในการเลือกซื้อยาแก้ไอให้กับลูก เลือกยาแก้ไอที่มี
คาร์โบซิสทีอีน
ช่วยลดอาการไอได้ดี และมีกลไกการออกฤทธิ์ให้ไปละลายเสมหะที่ตรงจุด คือเพิ่มสารคัดหลั่งน้ำในทางเดินหายใจ ให้เสมหะอ่อนนุ่ม เหนียวข้นน้อยลงทำให้เสมหะแตกเป็นโมเลกุลเล็กๆ ละลายน้ำได้มากขึ้น ขับออกได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไอเพื่อขับเสมหะออกมา 2 ค่ะ ให้เราเลือกยาแก้ไอที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแอลกอฮอล์อย่างยาแก้ไอหมีแพนด้า เป็นยาแก้ไอที่มี
คาร์โบซิสทีอีน
ลดอาการไอได้ดี ลดการระคายเคือง ละลายเสมหะที่เหนียวข้นให้อ่อนนุ่มลง ขับออกง่ายไม่มีน้ำตาล ไม่มีแอลกอฮอล์เรียกได้ว่ายาแก้ไอหมีแพนด้าไม่ใช่แค่ละลายเสมหะเพียงอย่างเดียว แต่ยังช่วยหลายอย่างในขวดเดียวเลยค่ะ ทั้งทำให้อาการไอเบาลง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแอลกอฮอล์คำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ หากลูกน้อยไอมากขึ้น กินนมกินอาหารไม่ได้ น้ำหนักลด ไอเรื้อรังนานกว่า 1 เดือน แนะนำว่าให้พาลูกไปพบแพทย์นะคะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ